ใครๆทำไมอยากจะได้เหลือเกินรถไฟฟ้ายี่ห้อเนี่ยช่วยมาปักหมุดก่อสร้างโรงงานในประเทศฉันได้ไหมแม้แต่ไทยยังประเคนสิทธิประโยชน์ชนิด15ปีเทสลามาเถอะมานะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค .com SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ใครๆทำไมอยากจะได้เหลือเกินรถไฟฟ้ายี่ห้อเนี่ยช่วยมาปักหมุดก่อสร้างโรงงานในประเทศฉันได้ไหมแม้แต่ไทยยังประเคนสิทธิประโยชน์ชนิด15ปีเทสลามาเถอะมานะฮะ เรื่องของเทสลานะครับเทสลาคอร์ปอเรชั่นนั้นเป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่เรียกกันว่า EV เนี่ยนะครับซึ่งก็ถือว่าโด่งดังมานานอย่างมากๆและดูจะเป็นกิจการนะครับจากมุมมองของอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของคนปัจจุบันเนี่ยนะครับพลิกเกมของอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องสันดาปของอเมริกาอย่างสิ้นเชิงจนกระทั่งโด่งดังในยุคหนึ่งของการเกิดขึ้นของเทสลาเขาบอกว่าถ้าจะซื้อรถไฟฟ้าอย่างหรูเลยนะฮะต้องเทสลานะฮะเกรดดีคุณภาพได้ภาพลักษณ์ดีมองแล้วโอ้โหถือว่าเนียบ จนกระทั่งเทสลาเติบโตขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการขยายกิจการเข้าไปสร้างโรงงานที่เรียกว่า Giga Factory ชื่อเขาแปลกๆนะฮะ Giga Factory เนี่ยนะครับก็มีพื้นฐานมาจากในสหรัฐอเมริกาก่อนจากนั้นก็มาตั้งที่ไหนครับนครเซี่ยงไฮ้ของจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ไปตั้งที่เบอร์ลินของเยอรมนีนะครับตอนนี้มีกระแสข่าวมาได้ตั้งแต่ช่วงโควิดจนถึงปัจจุบันว่าเทสลาก็มองหาโรงงานที่จะตั้งอยู่ในเอเชียต่อเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมาด้อมๆมองๆแถวอาเซียน ไม่ว่าจะเป็น2อินคืออินโดกับอินโดกับอินเดียนะฮะและนอกจากนี้แต่ละประเทศที่ไม่อยู่ในข่ายก็พยายามบินไปจีบเขาบ้างอย่างเช่นเกาหลีใต้นะฮะมาเลเซียก็ตอนนี้กลายเป็นว่าสำนักงานใหญ่ของเทสลาในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้ปักหมุดที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเรียบร้อยแม้ว่าจะยังไม่มีโรงงานที่มาเลเซียก็ตามนะครับพี่ไทยก็ใช่เล่นนายกรัฐมนตรีเราเนี่ยนะครับก็ถึงขั้นแบบขับรถเทสลาไปทำงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะและในที่สุดการเดินทางไปถึงเมืองนอกเมืองนาอเมริกาในรอบของการที่ไปประชุมองค์การสหประชาชาติเนี่ยก็บอกว่า ได้คุยผ่านระบบ Zoom Meeting กับอีลอน มัสก์บอกให้มาลงทุนเมืองไทยเถอะนะครับที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่า คุณจุฬาสุขมานพแกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเรียกง่ายๆครับเลขา EEC นะครับได้ประชุมเกี่ยวกับเรื่องของทำยังไงเนี่ยจะมีการลงทุนเข้ามาในพื้นที่ EEC ที่เรียกว่า S-curve เนี่ยนะครับให้ต่อเนื่องเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่ามันสะดุดจุดตรงจากเรื่องของอะไรครับโควิดระบาดเศรษฐกิจโลกปิดการเดินทางไม่เกิดนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่สำหรับโควิดก็เลยทำให้การลงทุนใน EEC ชะลอตัวไปอย่างเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังเคาะและจริงๆเป้าหมายการเคาะเนี่ยเพื่อที่จะให้เทสลาหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับแต่ถามท่านผู้ชมนะครับว่า ระหว่างรถไฟฟ้า สัญชาติยุโรปอเมริกากับจีนท่านผู้ชมถ้าจะซื้อนะฮะรถไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมจะซื้อรถไฟฟ้าของสัญชาติไหนส่งครับ มีเลือก3ตัวเลือกอเมริกายุโรปจีนถ้าท่านผู้ชมจะซื้อรถไฟฟ้ารถ EV เนี่ยนะฮะมาใช้งานใช้อะไรก็ได้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมจะซื้อรถไฟฟ้าแบรนด์ของประเทศไหนหรือสัญชาติอะไรมี3ตัวเลือกครับสหรัฐยุโรปหรือจีนส่งเลยใครจะซื้อแบรนด์จีนก็พิมพ์จีนใครจะซื้อแบรนด์ยุโรปก็พิมพ์ยุโรปใครจะซื้อแบรนด์ของสหรัฐอเมริกาก็พิมพ์คำว่าสหรัฐแล้วส่งเข้ามาหรือว่าพิมพ์อเมริกาก็ได้ปรากฏว่าอย่างนี้เลขาของ EEC แกพูดอย่างนี้ว่าสำหรับการเจรจากับ Tesla Incorporation EEC เสนอแพ็กเกจการลงทุนสูงสุดโอ้โห ประมาณห้างสรรพสินค้านะฮะไม่เคยจัดโปรอะไรที่ทะลุเดือดขนาดนี้ให้นายกเนี่ยพิจารณาเลยแล้วเรามาฟังดูนะฮะว่าโปรสูงสุดของ EEC ที่จะซื้อใจอีลอน มัสก์เนี่ยให้ตัดสินใจปักหมุดโรงงานนะฮะตอกเสาเข็มขึ้นเสาเอกกับเทสลาในประเทศไทยนี่คืออะไร ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล สูงสุด15 ปีครับ ยกเว้นภาษีเงินได้บริษัท ของเทสลา15 ปีรวมถึงอะไรฮะยกเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบซึ่งอะไรครับคืออะไรฮะแบตเตอรี่แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวหนึ่งแต่เป็นหัวใจมากนอกจากนี้ครับยกเว้นภาษีการนำเข้าอุปกรณ์และชิ้นส่วนไม่พอฮะให้วีซ่าระยะยาวให้สำหรับผู้บริหารของเทสลาและนั่งพำนักอยู่ในไทยสูงสุด10 ปีไม่ต้องขอวีซ่าไทยมาอยู่กันเลยแบบ10 ปีเหมือนคนที่เคยได้วีซ่าอเมริกาแล้วไปทำอีกครั้งส่วนใหญ่เขาก็จะได้10 ปีกันถูกไหมฮะนอกจากนี้ครับ การให้วีซ่า 10 ปีให้ทั้งผู้เชี่ยวชาญระดับสูงให้ทั้งผู้บริหารของบริษัทให้ทั้งผู้ติดตามของเทสลาด้วยนะฮะและการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตีไปเลยอัตรา flat rate เหลือ 17% โอ้โห ภาษีบุคคลคือสมมุติว่ามี CEO มี CFO มีพนักงานของเทสลาเสียภาษีในเมืองไทยตี flat rate 17% นะฮะยังไม่พอครับคิดค่าเช่าพื้นที่สร้างโรงงานสูงสุด 99 ปีนโยบาย 99 ปีนะฮะและคาดว่านายกเนี่ยจะเอาแพ็กเกจตัวนี้เรียกว่าโปรหนักจัดเดือดทะลุฟ้าเนี่ยนะฮะส่งไปให้เทสลาพิจารณาครับในช่วงที่เดี๋ยวนายกจะไปต่อพฤศจิกายนนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกที่นครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนีย และจะมีโอกาสได้เจอกับเทสลาอีกรอบแต่ไม่รู้คราวนี้จะได้เจอกับอีลอน มัสก์หรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวที่ไปนิวยอร์กสหประชาชาตินั้นเจอผ่านระบบ meeting ซูมออนไลน์แต่ว่ามีผู้บริหารของเทสลามาแบบเจอตัวเป็นๆกับนายกอยู่เนี่ยนะฮะ โอ้โห น่าสนใจไหม ผมต้องถามท่านผู้ชมว่ารถไฟฟ้าคันต่อไปที่ท่านผู้ชมจะซื้อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะตัดสินใจถ้าจะซื้อนะจะซื้อแบรนด์ของสัญชาติไหน 1. อเมริกา 2. จีน 3. ยุโรปพิมพ์เลยครับใครจะซื้อ รถไฟฟ้า EV อเมริกาก็พิมพ์อเมริกาใครจะซื้อรถไฟฟ้า EV สัญชาติจีนก็พิมพ์จีนใครจะซื้อรถ EV สัญชาติยุโรปก็พิมพ์ยุโรปแล้วส่งเข้ามานะครับทีนี้ถามว่าแล้วเทสลาเขาจะตัดสินใจเลยไหมเขาเห็นโปรอย่างเงี้ย ภาษีก็ลดนะบุคลากรเทสลาถ้ามาทำงานประเทศไทยก็เก็บภาษี flat rate 17% นะแล้วเรื่องของการเช่าที่เช่าทางนี่ให้ถึง 99 ปีนะออกวีซ่าให้ตั้งแต่ CEO ของเทสลาในไทยจนถึงพนักงานเนี่ยนะให้อยู่ได้ถึง 10 ปีไม่ต้องไปต่อวีซ่าเมืองไทยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างพยายามประเคนให้หมดเลยเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าประเทศอื่นไม่ทำ ไม่ใช่ว่าประเทศอื่นไม่ขอไม่ใช่ว่าประเทศอื่นเขาไม่ปรุงอย่างนี้เพื่อจัดให้เทสลา แต่ว่าเทสลาเขาก็ไม่ใช่ว่าจะจีบแล้วลงง่ายขนาดนั้นเพราะอะไรทราบไหมฮะบทวิเคราะห์ของเกียรตินาคิน KKP Research เนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่เทสลาเนี่ยนะ ไม่ตัดสินใจปักหมุดโรงงาน EV ในเมืองไทยเพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่าตลาดรถยนต์เมืองไทยมันเล็ก ปีหนึ่งขายให้แบบสภาพแบบ พอไปได้นะ 880,000 ถึง 900,000 เท่านี้เองด้วยจำนวนประชากรวันนี้70ล้านคนแต่รถยนต์ขายได้ปีละเอากลมๆแล้วกัน 900,000 นี่ดีสุดแล้วนะฮะบางปีไปล้านกว่าเพราะว่ามีตัวช่วยพิเศษอย่างเช่นรถยนต์คันแรกในหลายปีผ่านมา คิดดูสิครับว่าคนทั้งประเทศ70ล้านแต่ปีหนึ่งขายรถได้แค่ประมาณไม่เกิน 900,000 คัน แต่ยังไปดูอินโดนีเซียเนี่ยนะครับคนเขา260ล้านบวกขึ้นปีหนึ่งปรากฏว่าขายรถยนต์มากกว่าประเทศไทยเพราะเป็นตลาดรถยนต์ใหญ่อันดับหนึ่งของอาเซียนแต่ไทยเป็นตลาดรถยนต์ใหญ่อันดับ2ของอาเซียนนะครับ1ตลาดเล็กไปนะกำลังซื้อตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแย่อยู่แล้วนะครับต่อมาครับพอเขาบอกเรื่องกำลังซื้อก็ปรากฏว่ากำลังซื้อของคนจะซื้อรถไฟฟ้าโดยเฉพาะแบรนด์อย่างเทสลาเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกันแบบหัวต่อหัว คือต้องเข้าใจนะว่ารถไฟฟ้าเทสลาเนี่ยมันเป็นกลุ่มกลางขึ้นบน กำลังซื้อกลางขึ้นบนครับนั้นยิ่งเทียบกับจีนกับอเมริกากับเทียบคนมีกำลังซื้อกลางขึ้นบนของไทยยิ่งห่างก็แสดงว่ากำลังซื้อเมื่อเทียบกับตลาดรถยนต์ที่ใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอย่างจีนแล้วก็ตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนืออย่างสหรัฐเราเทียบไม่ได้เหมือนกันนะครับยอดขายรถยนต์นั่งใน EV ในประเทศไทยนี่นะฮะ ถ้าเอาเข้าให้แบบเยอะๆเลยนะฮะปีหนึ่งตอนนี้ 900,000 สมมติ 10% ได้ก็ 90,000 ถูกไหมครับและมีการคาดการณ์ว่าปีหน้าจะเป็นปีแรกที่ตลาดรถยนต์ EV ในเมืองไทยจะแตะ 100,000 คันเป็นประเทศแรกในอาเซียนก็ตีซะว่าก็ประมาณปิ่มๆ 9.5% เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ใช่ตลาดรถ EV เกิดในประเทศไทยแล้วชัดเจนแต่ไม่ได้หมายความว่าสัดส่วนจะเพิ่มไปจนถึงโอ้โหแบรนด์ต่างประเทศต้องตัดสินใจมาตั้งโรงงาน ปี 2030 ครับที่รัฐบาลได้ตั้งนโยบายไว้ว่าลด ยอดขายของรถไฟฟ้าในประเทศไทยจะต้องเป็นเท่าไหร่ฮะ 30% ของยอดขายโดยรวมทั้งหมดภายในประเทศภายในปี 2030 ตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่ 2023 อีก 7 ปีฮะกว่าจะรอให้สัดส่วนของรถ EV เป็น 30% ตรงนั้นนะครับสมมุติว่าถ้าอีก 2030 ปีนั้นเรายังขาย 900,000 30% เป็นไงฮะ ก็อยู่ที่แถวๆแหละ 9327 ก็ 270,000 นะฮะประมาณ 270,000 เท่านั้นเองนี่นะครับดังนั้นด้วยเหตุผลพวกนี้แล้วนี่นะครับพอไปเทียบกับจีนตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและในเอเชียปีนึงก็ขาย20ล้านคันนะฮะและเทสลามียอดขายอยู่ในจีนเนี่ยประมาณ 400,000 คันต่อปี เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับยอดขายรถในประเทศไทยปีหนึ่งเนี่ย 900,000 นะฮะแต่ยอดขายของเทสลาในจีนซึ่งเป็นตลาดที่รถยนต์ภาพรวมขาย20ล้านเทสลามี 400,000 เท่ากับยอดขายเทสลาในประเทศจีนนะครับเป็นครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์ในประเทศไทย 50% แล้วเขาจะมองถึงตลาดที่ใหญ่ทรงพลังมากกว่านี้แน่นอนเขาไม่มองเพียงแค่ตรงนี้แน่ๆนะครับดังนั้นเราเองก็ควรจะต้องดูครับว่าเมื่อ EEC จัดโปรหนักจัดใหญ่อย่างนี้แล้วและจะให้นายกเนี่ยเอาไปคุยกับท่านอีลอน มัสก์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นไปได้ไหมนะครับที่เขาจะตัดสินใจเทใจลงมาเนี่ยนะครับถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่ารถไฟฟ้าคันต่อไปท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อแบรนด์รถไฟฟ้าสัญชาติอะไรถ้าใครชอบอเมริกาก็พิมพ์อเมริกาหรือว่าสหรัฐถ้าใครชอบแบรนด์จีนก็พิมพ์จีนถ้าใครชอบยุโรปก็พิมพ์ยุโรปเข้ามานะครับและนั่นนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เทสลาถึงไม่ได้ปักหมุดโรงงานในการผลิต รถไฟฟ้าที่เรียกว่า Gigafactory ในประเทศไหนในอาเซียนเลยมีแต่ข่าว อินโดนีเซียเนี่ยนะครับขณะรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมอินโดนีเซียให้ข่าวมาตลอดเวลาว่าเจรจาจบแล้วมาแน่ ก็มันก็เป็นข่าวที่ลอยมาอยู่ตลอดเวลา มาเลเซียก็เหมือนกัน นายกรัฐมนตรีอันวานี่ก็เหมือนกันอยากจะให้มาลงหลักปักฐานสร้างโรงงานเทสลาแต่ไม่มาแค่สำนักงานใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนอ่ะก็ยังดีเขายังเลือกมาเลเซียถูกไหมฮะประเทศไทยก็ตีฆ้องร้องป่าวมาอย่างเกาหลีใต้ท่านผู้ชมคิดดูสิครับนั่นเศรษฐกิจเบอร์ต้นๆของเอเชียนะฮะเป็นพันธมิตรที่ดีอย่างมากๆของอเมริกาก็มีข่าวมาตลอดตั้งแต่ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เดินทางไปจนถึงอเมริกามีโอกาสได้เจออีลอน มัสก์แบบตัวเป็นๆไม่ผ่านออนไลน์ด้วย จนถึงนาทีนี้ก็ยังไม่เลือกเกาหลีใต้เลย แต่ข่าวมีครับระหว่าง2อินคืออินเดียกับอินโดนีเซียนี่คือสิ่งที่เป้าหมายจุดหมายปลายทางต่อไปของโรงงาน Gigafactory อาจจะอยู่ใน2อินเนี่ยนะครับส่วนจะอินมาถึงไทยแลนด์หรือไม่ ก็ต้องดูครับว่าความคืบหน้าจะมีไหมเพราะว่าโปรใหญ่จัดเต็ม BOI นี้จะถูกส่งใส่มือนายกรัฐมนตรีเศรษฐาและไปคุยอีกทีในเดือนพฤศจิกายนที่ซานฟรานซิสโกนะครับก็ได้แต่เอาใจช่วยครับว่าถ้ามาก็ดีฮะมันก็เป็นการลงทุนทางตรงที่ชัดเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ